สวัสดีครับ ผมนายกิตติ กิตติธรกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกระบี่เขต1พรรคภูมิใจไทยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับ จากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเลนะครับ ท่านนายกสกายจันอ่อนนะครับพร้อมด้วยกับทางท่าน กำนันนะครับกำนันเชยนะครับ แล้วก็ <coughs> พี่น้อง นะครับประชาชนรวมถึงฝ่ายบริหารแล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ได้ลงพื้นที่นะครับ มารับฟังปัญหาร่วมกับ เจ้าหน้าที่ของอุทยานนะครับว่าเรา ได้เกิดเหตุการณ์การกัดเซาะนะครับ พื้นที่ริมตลิ่ง นะครับของ บ้านเกาะกวางนะครับ พื้นที่หมู่3ตำบลหนองทะเลนะครับ ก็เนื่องจากว่าเราได้มีมรสุมนะครับที่พัดหาฝั่งเนี่ย ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับทำให้พื้นที่นะครับที่เป็น พื้นที่ที่ใช้ประโยชน์ได้เนี่ยได้โดนการกัดเซาะไปอย่างมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาหาแนวทางร่วมกันนะครับ ระหว่างหน่วยงานภาครัฐนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกๆหน่วยงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โยธาธิการ ไม่ว่าจะเป็น อุทยานนะครับ ป่าไม้นะครับ สิ่งแวดล้อม นะครับ รวมถึงเจ้าท่านะครับ แล้วก็ป่าชายเลนนะครับ ทุกหน่วยงานนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องในจุดนี้นะครับ ผมเองก็จะไปขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็บูรณาการในการแก้ไขปัญหาด้วยร่วมกันนะครับ ระหว่างจังหวัดกระบี่เองด้วยนะครับ ซึ่งจะมีทางผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะครับ ท่านนายอำเภอนะครับ ที่จะมาช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันสร้างนะครับ เพื่อที่ จะมาแก้ไขปัญหาในการ ปัญหาการกัดเซาะริมตลิ่งนะครับ เพื่อที่จะตอบสนองนะครับ เพราะพื้นที่บริเวณเหล่านี้ครับมีพื้นที่ประมาณ 1,000 เมตรนะครับ หรือระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ เป็นพื้นที่ที่เชื่อมโยงนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงลำดับต้นๆของจังหวัดกระบี่นะครับ เราก็มีโรงแรมระดับ 5 ดาวนะครับ มากมายนะครับ ที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ เพื่อที่จะมาสร้างรายได้ สร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่านะครับ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ รวมถึงภาคของรัฐบาลเองนะครับ ก็จะต้องให้ความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ ในจุดนี้นะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยในนามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็ต้องตอบสนองนะครับ นโยบายของทางรัฐบาลนะครับ ที่จะกระตุ้นนะครับเรื่องของภาคการท่องเที่ยว นะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับในระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยจังหวัดกระบี่ของเรานั้นเนี่ยทำรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอันดับ4นะครับของประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับงบประมาณต่างๆ นานานะครับ ก็สมควรที่จะได้รับการจัดสรรนะครับให้กับพื้นที่จังหวัดกระบี่ของเรานะครับ แล้วในอนาคตต่อไปนะครับ ผมก็เชื่อมั่นอย่างนี้ว่า หลังจากสถานการณ์โควิดเนี่ยได้หายไปเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับ ตั้งแต่ปี 2565 66 และ 67 นะครับ สถิตินะครับมันก็จะเป็นกราฟขึ้น ด้วยเปอร์เซ็นต์นะครับที่สูงขึ้นทุกๆปีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานต่างๆเนี่ยมีความสำคัญยิ่งนะครับ ที่จะ เรามาร่วมมันสร้างนะครับ เพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวในอนาคตต่อๆไปนะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับ ผมเองก็จะได้ให้กับท่านนายกนะครับ สุกายจันอ่อนเนี่ยได้มาพูดคุยนะครับ แล้วจะมาบอกปัญหานะครับ ยังมีอีกหลายพื้นที่นะครับ ที่เกิดปัญหาในพื้นที่ตำบลหนองทะเลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การขุดลอกคลองนะครับ ซึ่งเมื่อมีมรสุมเนี่ยก็ทำให้ ทรายนะครับได้ ทำให้คลองเนี่ยที่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเรือสามารถสัญจรไปมาได้นะครับ ยามมรสุมเรือก็สามารถไปหลบคลื่นลมทะเลได้นะครับ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยร่องคลองเนี่ยได้มีการทับถมกันมานะครับ และตื้นเขินนะครับ ก็ทำให้บางครั้งบางคราวเนี่ยเมื่อเกิดมรสุมเนี่ยเรือ ประมงนะครับ หรือว่าเรือบริการนักท่องเที่ยวเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุ เกิดการจมขึ้นมา แล้วก็เกิดความเสียหายนะครับ ซึ่งเหตุผลอย่างนี้ครับ ผมก็มองเห็นถึงความสำคัญนะครับ ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะต้องมาช่วยกันบูรณาการนะครับ ในการขุดร่องคลองนะครับ แล้วก็ขยายสะพานนะครับ ให้กว้างแล้วก็เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับ ในการใช้งานของพี่น้องประชาชนนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับผมก็ขอรายงานเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมอบให้กับทางท่านนายก แล้วก็ทางท่านกำนันนะครับ เพื่อที่จะมาต่อยอดนะครับ ในเรื่องปัญหาต่างๆ ผมเองก็จะรับเรื่องนะครับใน รับเรื่องปัญหานะครับ เรื่องราวทุก ๆ อย่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่นี้เองก็ตามนะครับ หรือว่าในพื้นที่อื่นนะครับ มีอะไรนะครับบอกกล่าวกันได้นะครับ ผมยินดีรับใช้ทุก ๆ พื้นที่ครับขอบคุณครับ